สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ
พร มาอยู่กับ
โอ้โห
พี่ นาทีนะครับ
นี่แห่นาค
เอา เดี๋ยวขอบาทด้วยนะครับขอ ขอบาท แม่ครูครับแม่ครูป้าแตนครับ ขอเชิญครับ เดี๋ยวจัดทีละชุดนะครับ เดี๋ยวขอเวลาเราจัดสักครู่หนึ่งนะครับ เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อใจ วางไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนอื่น ป้าแตนครับแม่ครูอยู่ไหนแม่ครู
เอาแล้วโอ้ยได้แล้ว ได้ของใหญ่จังเลยเนี่ย
พอหน้า แม่ครูอยู่ไหน
เออ ใจแอมเปลี่ยนกันไหมเราอ่ะ โอ้โห
เดี๋ยวตั้งแถวสวยๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อย
พี่ชายจัดให้นะเนี่ย โอ้โห พี่ชายจัดให้นะเนี่ย
แม่ครู ครับแม่ครูฝั่งนี้ครับ
โอ้โห
มี อ่ะ ดูแล้วนะครับครบแล้วนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนผู้ใหญ่บ้าน
โอเคอ่ะพี่
ผู้ใหญ่บ้านจะมาถือพระไตรด้วยไหมครับ
โอเค
อ่าสะพายนะสะพายบาตรตลปัด
โอเคค่ะ
นะครับแล้วก็ ถ้า อยากรำนะครับก็เรามาช่วยกันนะครับ ผู้หลัก อายุอายุ อายุออกหน้า ตามอายุนะครับตามอาวุโส ขอพานด้วยครับพานพานพานดอกบัว พานดอกบัวพาน
ช้าๆนะครับอ้อมถนนเส้นใหญ่เลยนะครับ ให้อลังการเลยให้อลังการเลย อ้าว พร้อมหรือยังพร้อมยัง โอ้ย
รอกองยาวก่อนครับรอกองยาวก่อนครับ
เออ
หยุดก่อน
พอได้เดี๋ยว
หยุดก่อนครับพอนาคหยุดก่อนครับ
เอามันเสียวอีแท้
ไปเลยตัดทิ้งใหม่ อ๋อคำเดินไป
เอาผัดเต็บนี่ผัดเต็บบ่ผัดเต็บบ่มันขาดบ่นี่
เป็นไรล่ะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เออแมน
เออ เขาเอาไปเล่นนั่นเท่าไหร่แล้ว
เอา เออ
ดิ้นได้นะ
เนาะ ยิ้มได้เหรอ
ไม่รู้ ยิ้มไม่ได้
มันจะล้มเลยนะ
เทมะพร้าวนะครับ พอหน้า พอหน้าเทมะพร้าวนะครับ
เก็บแล้วมั้งครับ เฮ้ย แบบนี้ก็เป็นเหรอ บ้านทำไมเธอไม่ถุง <laughs> ไม่มีถึงให้ยายด้วยสิ มัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปานฉันเก็บไม่ได้เลย โหเอาแบบไม่มีเสียง
ลำดิบค่ะลำดิบ
อืม อ้อมจากรอบนี่
สาม
สามรอบ
เพิ่งจะได้รอบแรก ไปไปขอข้าวหน่อย
โอเค นะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ